แม่ดูสิเจอใคร ออกไปจากแถวนี้
นายคือใครล่ะ
ระวังจะมีศพนะพวก
อ่ะเอ้ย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 หมอ <laughs> ช่วยผมด้วย นายก
ครับผม
พอดี ก็ผมอยากจะเป็นเจ้าของน้ำมันอันนั้นอะ
รอก่อนรอก่อน
มันไม่มีที่เติมน้ำมันที่เติมน้ำมันอยู่ไหนบ้างอะ
เทมเพิลแล้วก็ตรงนี้ใช่
อ้าวตรงนี้ไม่มีไม่ใช่เหรอ
แล้วก็นอกเมืองมีเพิ่งเพิ่มมาเมื่อกี้เลย
อ๋อเมื่อกี้โอเค
เอ้ย เอ้ยเอ้า โดนยิงสวน
ฮะโดนใครยิงสวน
ไม่ไม่
งง
ผมดีเลย
แหม แหมพวกทำเป็นเล่นไปเหมือนนายเล่นเก่งอะนาย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวรถมันก็อยู่ข้างในอะมาเดี๋ยว มึงจะไปไหนได้กูถามจริง ว่าต้องเอาล็อกลงล็อกรถนี่ไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกนะเฮียไม่ได้หรอก ที่นี่ถิ่นใครนายก็ดูไว้นะพวกนายมันใครว่าฉันไม่เห็นรู้จักเลยมาทำเป็นใหญ่แถวนี้ได้เที่ยวใหญ่แล้วนะพวกฉันไปก่อนละ เที่ยวไว้สนุกนะพวกสกาย ดูเครื่องรถให้ฉันหน่อยสิด่วนๆเลย 2,500เลยเหรอสกายฉันไม่มีใส่บิลก่อนได้ไหมอะฉันมีแต่ในธนาคารอะ เอ้ยเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะสกาย โอเคเดี๋ยวฉันเอามาให้แป๊บนึงฉันรู้จักกับนายแล้ว อันแน่ได้เลยได้ โอเค อะไรอะไร เดี๋ยวฉันไปเอาให้ แป๊บนึงเดี๋ยวฉันมา คุยเนี่ยจะยิงกูซะละไอ้เหี้ยแล้วกูให้เงินมันได้ป่าวะกูออนครบ5 ชั่วโมงเนี่ยนะ ยังฟงฟาร์มไม่ต้องฟงไม่ต้องฟาร์มแล้ว อยากให้ตำรวจเยอะกว่านี้ว่ะ โอสกายใช่มาแล้วนะ
เมื่อกี้เห็นขับไปตรงนู้นไม่ใช่เหรออ้าวไม่ใช่เหรอ
ก็เอาตังค์มาให้ไงเอาฉันออนไปครบ
ไม่ใช่ขับไปฝั่งนู่นนะนู่น
ไม่ใช่
อีป๊อปใครวะน่ะ ขับไปดูบ้านนะ
อืม
เอ้ย
นายจะทำอะไรกับรถฉันคิดว่าฉันไม่เห็นนะทำอะไรคิดให้มันดีก่อนดิ ฉันให้ไม่ได้นะสกายทำไงอ่ะฉันให้ไม่ได้โทษที ไว้วันหลังก็ได้ ฉันจะโดนเล่นอีกแล้วอ่ะ อ๋อ
เอ้ยไม่เกี่ยว เอ้ยไม่เกี่ยว
ตายหนึ่ง นายมันกระจอกนายมันชั้นต่ำนายรู้หรือเปล่า พวกนายมันชั้นต่ำ มัน <laughs> กูวิ่งไม่ได้เฮียกูต้องไปให้หมอรักษาชิบหายแล้ว แหม ไอ้เฮียนี่โดนกูยิงยางแตกอะเขานะ ไม่ยิงผ่านหน้าต่างนะเว้ย เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ ไอ้กูกดย่อแล้วมันยิงได้ไงวะ เฮ้ยเก่งไว้เก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
สุดยอดมากพี่
เอ้ย
แม่ไม่รู้แล้ว
โอสการ์จะเป็นพวกฉันอย่างนั้นเหรอพวก อะไร ว่าไงนะสกายสกายว่าไงนะเมื่อกี้ อ๋อไปหายอ๋อ สกายจะเป็นพวกฉันอย่างนั้นเหรอ เราอยู่แต่ตรงนี้แหละสกายเราไม่ไปไหนหรอก เอาสกายกูหาย กูตกใจแอดมินไอ้เหี้ย เหี้ยชิบหายแล้ว เอ้าไปไหนอะ โอ้เขาไปไหนอะสกาย เขาหายไปเลยนะพวก อะไร หลังอู่พวกหลังอู่
เอาเลยป่ะพี่
ชิบหายละ เชี่ยวิ่งกูหมดไงประเด็นน่ะโอ้
สวยน้องมีอีกตัวหนึ่ง
ประเด็นคือวิ่งหมดอะดิ
ดัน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 ตามพี่มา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 
ไอ
อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
สวยสวยสกายกูสกายสวยเอ้าสกายโดนยิงตายคุย
สวยน้อง
แหม
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง นายตีเลยระวัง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  ดูไว้เยอะๆดูไว้เยอะๆอย่าโผล่คนเดียว
ที่แอบอย่างเก่ง
เฮ้ยพวก
เอ้ยว่าไง
โอ้ยตาเถ่าข้างล่างอ่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อเอเคทั้งสองอ่ะเนี่ยโอเค
โอ้ยโอ้ยมันอยู่ข้างบนมันนี่น้อง
อุ้ย ตำรวจไอ้ที่ตำรวจมา
มีตัวตรงป้ายต้องให้ตำรวจยิงตัวนั้นก่อนพี่ มานี่มานี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมานี่มานี่
เฮ้ยยิงตำรวจก่อนไม่รู้ยิงตำรวจก่อนพวก
จัดไปพวก
เอาตำรวจก่อนพวก
โพลิเซีย
เชี่ยปืนดีจัดปืนโคตรดีอุ้ยเชี่ยโดนใครยิงอ่ะ เชี่ย ตำรวจหนีเลยพวก <laughs> ไปไหนแล้วอ่ะเชี่ยตำรวจแม่งหายตำรวจแม่งหายพวก อ่ะใครเป็นไรอ่ะ เฮ้ยนายโดนยิงเหรอพวก
เอาเอาเอา พี่เป็นไร
ตายหนึ่ง
ให้ตายเถอะ
ตายสอง ตายสองพวก ว้าวเฮ้ยพี่นายโดนยิงเหรอพวกอยู่ไหนอะ
ใช่
ฉันว่านะเรายิงกันนะไม่เหมาะแล้วเราต้องจัดการ
พี่อยู่ไหนพี่
ข้างบน
ตำรวจอยู่ไหนล่ะพวกด้านบนนี้เหรอเอ้าทำไมอยู่บนนี้กันเหรอทำไมล่ะเนี่ย
พี่ชาย
เราไปหน้าสนเลยไหม
ได้แล้วหรือว่าเราจะไปขายยาดีไหม
เฮ้ย เฮ้ยพี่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 
เฮ้ยไปขายยาแล้วก็ยิงเนี่ย
พี่ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยิงมัน
ได้
ไปพี่ไป
ถูก
รถคันนี้ขึ้นได้ไหม
แล้วเราจะเอาคันนี้ไปเลยเหรอ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ไม่ค่อยดี
รออะไรอ่ะ
จัดพี่จัด
ฉันว่า
เฮ้ยสกายเข้า
ไปเลย
ขอพวกโอ้ยโทษที
เวรแล้วมาซ่อมได้ไหมสกายอ้าว <laughs> เอาสกายไปไหนอ่ะ
โทษทีพวกเอาสกายไปขายยาแล้ว
ก็ไปด้วยกันสิ <laughs> แล้วคันนี้แรงจริง เฮ้ย ลืมไปว่าฉันไม่รู้จุดขายยาน่ะเอาเลย
เอ้า มาสิมา
ฉันรู้จุดจุดเดียวเอ้ย
เออ
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้
โอ้ย
หาที่กำบังพี่หาที่กำบัง
โอ้ย
ตื่น
โอ้สั่งกันสั่งกัน
เยอะด้วย จังหวะนี้แหละ ฟังฉันนะทุกคนฉันจะจอดภายในตึกแล้วเดี๋ยวเราจะลงยิงเลย
โอเค โอเค
โอเคโอเค
หาที่กำบังหยุด ฉันเข้าหลังให้
ตายสอง ตายสองพวกที่กูวิ่งไม่ได้
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตายสองแล้วพวกฝั่งโน้นตายสองฝั่งนี้ไม่มีไอ้ฝั่งนี้อยู่เปล่า
โอ้
ขับหนีไปคันนึงพี่
มันเจ็บมากพวก
ตายพวก
สวย
ตายหมดพวก
สวยพี่สุดยอดสุด
โอ้ทำงานดีมากพวก
ฉันขาหักน่ะ
ไอ้พวกนี้
ฉันขาหัก
แต่ฉันก็โดนไปพอสมควร
เอ้ย
ผมก็ขาหักพี่
ฉันว่ารีบหนีดีกว่าไหมกระสุนฉันเหลือ4 นัดอะ
หารถคันใหม่กันเถอะ โอ้ไม่ตาย
วิ
เฮ้ยคันนี้ได้พี่คันนี้ได้
เอาคันใหม่ดีกว่าเอาไปไหนแล้ว